ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่นการุณจากแฟ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเขตเทศบาลตำบลตากล้องที่เคารพรักทุกท่าน
น
กระผมนายนิดหรือปทุมอยู่พร้อม ผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลตำบลตากล้อง
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด
เบอร์สิบเก้าเขตหนึ่ง
ดอทคอม
หมู่หนึ่ง หมู่สี่ หมู่หก หมู่เจ็ด หมู่แปด และหมู่เก้า ขอกราบขอบพระคุณทุกคะแนนเสียงจากพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลตากล้องที่เคารพรักที่มอบความไว้วางใจให้ผมได้รับใช้เป็นตัวแทนพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลตากล้องเขตหนึ่งประกอบด้วยหมู่ที่หนึ่ง
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
ที่สี่ ที่หก ที่เจ็ด ที่แปด และที่เก้า เข้าไปทำงานในครั้งนี้ผมจะมุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาจะใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ทั้งหมดที่มีอย่างเต็มที่เพื่อรับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลตากล้องเขตหนึ่งหมู่ที่หนึ่ง
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
ที่สี่ ที่หก ที่เจ็ด ที่แปด และที่เก้า อย่างดีที่สุดขอกราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยหัวใจ กระผมนายนิดหรือปทุมอยู่พร้อมขอบคุณครับ
เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใครใคร เพราะคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจให้ผม